สวัสดีครับสำหรับผลิตภัณฑ์ Breezy นะเป็นผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและความดันนะฮะ ตอนนี้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะ คือไม่ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ เป็นการปรับขนาดกล่อง จากเดิมจะมีกล่องลักษณะที่ค่อนข้างจะ ใหญ่แบบนี้นะฮะ ปรับเปลี่ยนมาเป็นกล่องที่มีขนาดเล็กลงนะฮะ จะสังเกตเห็นได้ในคลิปนี้นะฮะ ความแตกต่างอยู่ตรงนี้ ผมคิดว่าบริษัทอาจจะเล็งเห็นความ ใหญ่เทอะทะของ กล่องนี้ทำให้การแพ็คสินค้า หรือการใช้กล่อง ต้องใช้ขนาดใหญ่เพื่อที่จะห่อตัวนี้นะฮะ ถ้าทำเล็กลงก็ประหยัดต้นทุนการผลิต แล้วใช้กล่องขนาดไซส์เล็กก็สามารถส่งได้ค่าส่งก็ลดลงด้วย นี่คือสาเหตุหลักนะฮะ ส่วนปริมาณก็ยังเป็น สามสิบ แคปซูลเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก รายละเอียดก็เหมือนเดิมทุกเกือบทุกอย่างฮะ จะเห็นได้จาก รายละเอียดตรงนี้เลยนะฮะ ดีไซน์แพ็กเกจเหมือนเดิม คุณภาพเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น เปลี่ยนแปลงเพียงขนาดเท่านั้น สำหรับ Breezy เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากและเป็นที่นิยมมากสำหรับคนที่ มีญาติพี่น้องหรือ คนรักคนในครอบครัวที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันแล้วก็มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากๆนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ Breezy ก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ กำลังเป็นที่นิยมมากแล้วก็คนสนใจมากแล้วก็สั่งซื้อคนที่สั่งซื้อไปแล้วก็กลับมาสั่งซื้อเรื่อยๆนะฮะแล้วก็แนะนำต่อ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่ผม คิดว่า มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์นะฮะ ที่ต้องการความเร่งรีบเพราะว่าตัวนี้เป็นแคปซูลสามารถรับประทานได้ เลย โดยไม่ต้องไป มีวิธีรีตองอะไรมากมายก็เป็นแคปซูลสามารถกินได้ทันที นะครับใครที่สนใจสั่งซื้อตัว Breezy ผลิตภัณฑ์ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะฮะ ก็สามารถติดต่อรายละเอียดอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับติดต่อได้ทุกช่องทาง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับ